ทำไมกินไม่หมดอะอิ่มแล้วอะไม่ไหวแล้วกินต่อไหมมาใครเอาของหวานบ้างเล้าเอาด้วย Run. Run. Mm, what you say? Oh, mm, that you only meant well, well, cause you did. Um, mm, what you say? Yeah, when you

เี่ผมอยากกินช็อกโกแลตคุยากกินไว้นิระงั้นการคนละส่วนาด้ได้ได้ควรไปกินข้าวกันที่ไหนดีนั่ไปกินของหวานกันไหมมีร้านใหม่เปิดโคตรอร่อยเลยอ่ะเปิดเจ้าใหม่เปิดแกๆๆหยุดโบเกต์สตาร์ตตรงนี้ให้หน่อยดีวะ เฮ้ยหยุดก oh, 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 ่อนเดี๋ยวเรื่อยๆแล้วสร้างก่อนถอยดีถอยดีย่าตียิมแล้วเราจะไปกินข้าวที่ไหนกันอ่ะใช่เนี่ยน้ำหอมฉ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยนี่เจอใครเลี้ยวแล้วจะใครเลีวแล้วแกจอดเยิยมไปยิมถอยถอยยิ้มยิมเดี๋ยวยิมอยู่ข้างหลังเนี่ยนิดนึงนิดนึง it's me แกเราอยากกินอะไรที่ไม่ใช่ของขาวอ่ะแบบอืมอะไรก็ได้ที่เย็นเย็น สดชื่นแล้วก็หวานนวนก็ดีไติมนะเดี๋ยวพาไปกินจ้าสานยังกินไม่ได้เอาไว้ถ่ายก่อนสานาย,ย,ยังกินไม่ได้เข้าใจไหมเก็บไว้ถ่ายก่อนสานซาน <c oughs> เอาใส่ถุงเดี๋ยวนี้เก็บใส่ถุงเดี๋ยวนี้น้ำลายมันไหลแล้ว <laughs> ฟันดำปีนลยวั้นเฮ้ยไม่กินไม่ได้อ้าหูไปแล้วไม่